สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่
สวัสดีครับ
Room Service News ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มครึ่งอยู่กับออมและกล้าค่ะ
ใช่แล้วแต่ตอนนี้มาติดตามข่าวบันเทิงกันดีกว่า
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมารู้ถึงเหตุผลที่ทำไมลีมินโฮถึงได้รับการยกเว้นการเป็นทหารในเกาหลีใต้เป็นกรณีพิเศษ อุ้ย SEOULiNSIDE ต้องรอติดตามนะคะ
ข่าวเกาหลีวันนี้ประเด็นน่าสนใจนะครับไปติดตามกันเลยกับพี่ออมใน SEOULiNSIDE ครับ
แหมใครๆก็รู้นะคะว่าที่เกาหลีใต้เขามีความเคร่งครัดในเรื่องของการรับราชการทหารมากๆ คือผู้ชายเกาหลีทุกคนจะต้องเป็นทหาร แต่ทำไมลีมินโฮถึงได้รับการยกเว้นเป็นกรณีพิเศษไม่ต้องเข้ากรมมาติดตามที่ข่าวนี้กันค่ะ Lee Minho ได้รับการยกเว้นเป็นกรณีพิเศษจากการทำหน้าที่รับใช้ชาติในรั้วทหารค่ะ โดยทาง MYM Entertainment ต้นสังกัดของเขานะคะได้มีการเปิดเผยรายละเอียดว่าสาเหตุที่ทำให้ลีมินโฮได้รับการยกเว้นจากการเป็นทหาร ซึ่งตามปกติแล้วอย่างที่บอกไปค่ะ ผู้ชายชาวเกาหลีใต้ทุกคนต้องเป็นนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่ามินโฮเองเคยประสบอุบัติเหตุนะคะจนได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงในปี 2006 ค่ะ รวมไปถึงอาการบาดเจ็บจากการถ่ายหนังในปี 2011 ด้วยค่ะ จากอุบัติเหตุดังกล่าวนะคะทำให้ลีมินโฮมีเหล็กดามที่ขาค่ะ ซึ่งทาง MYM Entertainment ได้มีการเผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่าทางต้นสังกัดได้มีหลักฐานทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นบันทึกการรักษา หรือว่าใบรับรองแพทย์ไปยืนยันกับทางกองทัพค่ะ ซึ่งทางกองทัพนะคะก็ได้ยกเว้นไม่เรียกตัวเขาไปเข้ากรม แต่ว่ามินโฮจะต้องทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องแทนเป็นระยะเวลา 2 ปีค่ะ ในขณะนี้นะคะยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดว่าตัวมินโฮเองจะเริ่มต้นการทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมและสาธารณประโยชน์ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่างานเพื่อสังคมของเขานั้นจะเริ่มต้นในช่วงต้นปี 2017 ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุนะคะในเรื่องของปัญหาสุขภาพและร่างกายนั่นเองนะคะก็ยังไงรอติดตามแล้วกันนะในเรื่องของข่าวของเขานะคะว่าจะเริ่มต้นเมื่อไหร่
ก็ขอบคุณพี่ออมใน SEOULiNSIDE ด้วยนะครับ